อะไรคะเนี่ย
สาเก
สาเก สาเกของอะไรอะคะ
นี่ของบ้านเรานี่แหละทำจากข้าวออร์แกนิกมากันเองปลูกกันเอง
สาเกทำจากที่ไทยได้ด้วยเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะสาเกญี่ปุ่นก็ทำจากข้าวสาเกญี่ปุ่นบางตัวทำจากข้าวไทยด้วยซ้ำไปปะโถ
อืม อืม
รสแรกเข้มข้น แต่สดชื่น แล้วก็ค่อยๆคคลายออกเหมือนดอกไม้แรกผลิพอกลืนลงคอ แล้วให้กลิ่นหอมเหมือนผลไม้สุกฉ่ำที่ทำให้นึกถึงฤดูร้อน ที่ญี่ปุ่นตอนนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงหรือยังนะ เมื่อไหร่จะได้ไปอีกอะอย่างน้อยถ้าตอนนี้ได้ไปร้านโอมากาเสะที่กรุงเทพก็ยังดี